เราคิดว่าเราเกมการชก เราคิดว่าเราเริ่มเริ่มมายกไหนเริ่ม
ครับ
ดีครับมาด้วยในหัวหน้าค่ายเขาเนี่ยหัวหน้าค่ายรู้จริง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยสัมภาษณ์ได้เลยหัวหน้าค่าย
อ๋อ ตอนนี้มา มาทำ
เขาทำมาเขาเองเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าค่ายตัวจริงเลย
อ๋อ
ค่าย
ครับไหนไหนยื่นคู่ดีกว่าพี่
ก็ฝากติดตามด้วยครับ จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ครับ
น้องบูมใต้เพชรบุรีครับ
ได้ครับ
ก็ตามมา
น้องชายพี่ขอรบกวนสั้นๆเป็นไงบ้างวันนี้ ยืนข้างกันเลยครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจครับ
เรามั่นใจช่วงไหนที่ว่าจะชนะเขาละ
ก็ประมาณยกสี่ครับปลายปลายยกสี่
อ่า ไปปลายยกสี่
คุณได้แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ วันนี้หักปากกาเซียนเลยนะ
เมื่อเมื่อไหร่จะรับรายการครับ
เองดูแลหน่อยนะ
ก็นี่ขึ้นรายการไปแล้ว ขึ้นรายการเพชรยินดีไปแล้วครั้งหนึ่งแต่พอดีน้องป่วยเป็นโควิดไง น้องป่วยเป็นโควิดใช่ไหมเที่ยวที่แล้ว ตอนนี้พี่นัทก็อยู่ใครก็อยู่ทีมงานอยู่หมด
ตัวต่อยเพียบเลย
เห็นแล้วว่าคู่ชกอ่ะสิงห์คีรีหลานยาโม
สิงกิรีหลานย่าโม ตัวต่อยเพียบเลย
ดูให้หน่อยนะ
สิงกิรีหลานย่าโมไอ้พวกชุดร้อยร้อยร้อยละหกร้อยละห้าร้อยหกเต็มเลย
ร้อยห้าร้อยหกเราเยอะแยะ
เอาเอาหนักเท่าไหร่
เนี่ยอะไรอะไอ้ไอ้ถ้าถ้านั่นหน่อยนี่ชัดเพชรตนเป๋แล้วนะต่อยได้หลายตัวเลยต่อยได้หลายคนเลยใช่
จากวันนี้ไป มีรายการอะไรอีก ไม่ใช่ เราอย่าไปพูดบ้านนอกสิ
น้องบูมวันนี้เป็นไงบ้างน้องบูมอาถามนิดนึง
ก็หมายก็รู้ทุก
ครับ
วันนี้เกมการชกเป็นไงบ้างวันนี้มันมันกดดันอะไรกันไหม
เงียบยังไงขึ้นรายการแล้วมันถอนมาโควิด
อะไรครับ
กดดันกดดันอะไรบ้างไหม
เออไม่ใช่ว่าเงียบ
ไม่
หลายอย่างครับ
ตอนนี้เขาคุมดีกว่า
หลายอย่าง
กดดันหลายอย่าง
ฉีดไม่ได้เยอะแน่
แล้วเราทำไง
ถ้างั้นถ้าบอกว่าเสนอรายการไปแล้วเงียบถ้างั้นเอาต่อยสิ้นเดือนเลย
ก็ พยายาม
พยายามสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้
ชกให้ดี
ๆเนี่ยมันต่อยได้หลาย
ไปครับ
สุกร์สุกร์สุดท้ายสุด
คนแสงมันดี
มั่นใจมั่นใจมั่นใจยกไหนเป็นพิเศษไปไป
สุดท้ายของเดือนนี้สุกร์สุดท้ายของเดือนนี้
มันปลายปลายยกสี่ครับ
ไปรังสิตไหม
เอา
ไปรังสิตนะไปรังสิต
ลังสิตลังสิต True4U เลย
แล้วพี่
ราชดำเนินก็ได้รังสิตก็ได้
รามเนินก็ได้ลังสิตก็ได้
เดี๋ยวจัดให้
อ่า ได้รามเนินก็ได้ ครับ
เนี่ยหลานย่าโมอ่ะ
น้ำหนักได้ต่ำ
ร้อย
ร้อยร้อยห้า
สุดเท่าไหร่
หกสิบเท่าไหร่
ร้อยหกเที่ยวก่อนก็ขึ้นไว้ร้อยห้าร้อยหก
ร้อยห้าร้อยหก
แต่มัน
ร้อยห้าร้อย
น้ำหนักสองหนักในออสน้ำหนักร้อยห้า
ติดโควิดก่อนไงเที่ยว
อ๋อ
ร้อยหกร้อยสามไม่ไหว
อ๋ออ๋อ
ก็ขึ้นรายการไปแล้วเที่ยวก่อนติดโควิดไปครับ
อ๋อตอนแรกขึ้นออกออกทัวร์พี่หรือไง
แต่พอดี ทีมงานใช่
ใช่เอาช่องทูคู่แรก
อ่าอ่า
ทีมงานสตาฟโค้ชเทรนเนอร์บอกว่าเสนอรายการไม่ติดมันไม่ใช่ คือเราขึ้นรายการแล้วน้องติดโควิด
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยร่างกายน้องดีแล้ว พร้อมแล้วที่จะไปเปิดหัวคู่แรก True4U
อืม
อ่า เอาเป็นศุกร์สิ้นเดือน
ครับ
ศุกร์สิ้นเดือนมิถุนายน หรือว่าพฤหัสพฤหัสสิ้นเดือนของมิถุนายน
อ่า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 
เตรียมไว้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนา
อ่ายี่สิบสี่มิถุนาเตรียมไว้เลย คู่ชกเราเยอะแยะมากมายในพิกัดร้อยห้าร้อยหก
ยี่ ยี่ไม่ยี่สิบสี่ก็หนึ่งกรกฎา
ร้อยห้าโอเค
คู่ชกเยอะแยะมาก
ไม่ยี่สิบสี่ก็หนึ่งกรกฎา
อ่าหาพี่ใต้นะ
เตรียมไว้เลย
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เตรียมไว้เลย
ขอบคุณมาก
ครับ
ชื่นชมตั้งใจซ้อมลูก อนาคตดี
ตอนนี้มีมวยกี่ตัวพี่
เยี่ยม
ไอ้นี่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 
ห้าตัวมีใครบ้างครับ
มานี่มานี่มานี่เลยเด่นนรงค์
เพชรเมืองสิงห์
สี่ตัวออสมีเพชรเมืองสิงห์นี่ไอ้ไอ้เด่น
สี่
แล้วก็เพชรบาลาด
นรงค์แล้วก็เพชรบาลาชทั้งสี่ตัวออสดูแล
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
เนี่ยเขาเขาทำด้วยใจเลย
ได้ครับ พี่นัทรู้เลยใช่ไหมพี่
ได้บอกนัด
อ่า
ครับ
วางเกมยังไงพี่วางเกมยังไงบ้าง
อ่า
ก็ให้ให้เขาให้ค่อยคุมเกมไปเพราะอย่าหนีเยอะ ครับผมเพราะว่าสไตล์นี้เซียนก็ไม่ชอบอยู่แล้ว ครับผมไม่พยายามตั้งตั้งไว้ครับผม
เล็ก
ครับผม
ครับวันนี้มันไอ้กดดันอะไรบ้างไหมหนักใจบ้างไหม
เก็บกล้องไว้เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาโทร
ก็เขา ยอมรับว่าเขาเป็นที่ว่าไอ้มีความแข็งแกร่งครับผมของเขาอะครับผม
ถ่ายรูปนิ่ง
ให้สัมภาษณ์อยู่ให้สัมภาษณ์อยู่